ก่อนเที่ยงวันประมาณครึ่งชั่วโมง ศรแผงไปปรากฏตัวที่ร้านขายนาฬิกาและไข่มุกที่ทันสมัยที่สุดในเมืองไทย หลังจากที่เลขานุการินีโฉมงามของนายเสียเม้งนำนามบัตรของเขาหายเข้าไปในห้องทำงานใหญ่เขาก็ผ่านเข้าไปในห้องอันแสนสบายด้วยเครื่องระบายความเย็น ความจริงในสมัยที่เขายังประจำการอยู่สันติบาลนายเสียเม้งก็รู้จักมักคุ้นกับเขาเป็นอันดีเขาเคยถูกเชิญไปกินอาหารร่วมกับสหายชาวจีนอื่นๆอีกหลายคนและหลายครั้งแต่ข้อนี้ศรแผงย่อมรู้ตระหนักดีเหมือนนายตำรวจทั้งหลายที่รู้ว่าการคบค้าสมาคมกับคนประเภทนี้ยากยิ่งที่จะหาความจริงจังได้จากน้ำเนื้อของมิตรภาพอันบริสุทธิ์เมื่อพ้นจากราชการหรือพ้นหน้าที่จะมาพัวพันกับพ่อค้าประเภทนี้แล้วเขาก็หมดความสนใจหรือแยแสแต่ก็มีความจริงอีกอย่างหนึ่งที่ยอมรับกันทั่วไปว่าบางทีนายตำรวจก็เล่นงานพ่อค้าเสียงอมพระรามไปเหมือนกัน ชายร่างผอมสูงผิวขาวซีดลุกขึ้นยืนพลางพนมมือไหว้แล้วทักทายออกมาก่อน ผมยินดีเหลือเกินที่เราได้พบกันอีกครับคุณศรแผงคุณผู้หญิงของคุณคงชอบไข่มุกมิกิโมโต้สายใดสายหนึ่งเข้าแล้วหรือไม่คุณก็คงอยากเปลี่ยนนาฬิกาข้อมือใหม่เชิญนั่งก่อนเถอะครับ ศรแผงรับไหว้แล้วหย่อนตัวลงบนเก้าอี้ตัวใหญ่ซึ่งนุ่มนิ่มแสนสบายพร้อมมองใบหน้าละไมไปด้วยรอยยิ้มอย่างคนใจดีของเสียเม้ง ขอบคุณนายเสียขอบคุณที่ให้ความเป็นกันเองกับผมเหมือนเก่าก่อนเราดื่มเบียร์กันเสียก่อนเสียเม้งพูดพลางหันไปมองคนใช้ที่นำแก้วและขวดเบียร์ใส่ถาดมาวางไว้ที่โต๊ะขณะที่ลินเศรษฐีจีนวัยกลางคนเอื้อมมือไปจับเข่าศรแผงสั่นเบาๆเขาพูดไทยชัดเจนและแจ่มใส อะไรทำให้เราเป็นกันเองต่อไปไม่ได้ในเมื่อเราก็เป็นกันเองกันมานานแล้วเว้นเสียแต่ว่ากิจการเราไม่ค่อยมีอะไรชักจูงให้พบปะกันบ่อยๆเท่านั้นเองปีที่แล้วกับปีนี้ผมมีเวลาอยู่เมืองไทยน้อยกว่าต่างประเทศอีกผมไปเมืองนอกมาสองหนไปฮ่องกงหลายครั้งคุณสบายดีเหรอครับงานมากไหมทุกอย่างดีเรียบร้อยตามสมควรครับแต่ผมสิแย่การค้าไม่ดีเลยเงินไม่รู้หายไปไหนหมดพ่อค้ากำลังแย่เรารู้อะไรมั่งเหมือนกันแต่ก็เป็นความรู้ปลายๆเป็นฝอยๆหลายคนก็พูดอย่างนี้เศรษฐกิจไม่ดีแต่คนพูดออกมาก็พูดด้วยความรู้สึกเข้าข้างตัวเองทั้งนั้นพ่อค้าอะไรมันก็อยากจะขายไอ้นั่นไอ้นี่ให้รวยเร็วๆจริงไหมครับเชิญดื่มครับ ทั้งสองชูแก้วขึ้นเสมอระดับตาแล้วดื่มเสียเหม็งถามอีกคุณมีธุระอะไรจะใช้ผมเหรอครับ ผมไม่อยากรบกวนอะไรคุณมากนอกจากจะถามถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณรู้จักเขาดี ตามนายคลับหรือว่าที่ไหนครับเสียเม้งยิ้มพลายยังถูกใจที่ได้เอ่ยถึงเพศตรงข้ามและคงมองเห็นว่าเป็นเรื่องสนใจของชายที่มีต่อเพศตรงกันข้ามก็ไม่สำคัญอะไรนัก หล่อนเป็นดาราภาพยนตร์บุษราคำศรแผงโพ้งออกมายังไม่มีพิธีรีตองใบหน้าอันพลายไปด้วยรอยยิ้มของเสียเม้งเปลี่ยนแปลงไปเป็นเคร่งเครียดครู่หนึ่งก็จางไป เอ๊ะทำไมคุณทราบล่ะครับว่าบุษราคำรู้จักกับผมผมพอมีทางทราบได้ครับ จริงล่ะแม้คุณจะเป็นทนายความแต่คุณก็เคยเป็นนายตำรวจมาก่อนบุษราคำไปเล่นงานใครเข้าอีกเหรอครับเพื่อนผมคนหนึ่งที่เดี๋ยวนี้กำลังอยู่ในฐานะลูกความผมข้อนี้ผมคิดว่าคุณคงทราบดีอยู่แล้ว เซเมงรีบสั่นหัวผมไม่ทราบอะไรเลยไม่ทราบไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแต่คุณรู้จักหล่อนดีแน่ละ ถ้าไม่มีความเกรงใจกันอยู่บ้างบางทีความอึดอัดและความไม่พอใจคงปรากฏชัดเท่าที่ลูกจีนวัยกลางคนกำลังแสดงออกมาในขณะนี้ จำเป็นเหรอครับ ถ้าเป็นเรื่องภายในที่คุณต้องปกปิดเป็นความลับชนิดคอขาดบาดตายมันก็ไม่จำเป็นเพราะผมไม่ใช่ตำรวจที่มาทำหน้าที่เรื่องอย่างนี้ยังเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนบุคคลอยู่แต่ผมเองก็ไม่รับรองว่าวันข้างหน้าถ้าเป็นคดีสำคัญขึ้นมาเมื่อนั้นคุณจะรู้ว่าอะไรร้ายอะไรไม่ร้าย มันเป็นเรื่องส่วนตัวคนอื่นที่ผมบังเอิญไปมีส่วนอยู่ด้วยจริงเท่าที่ผมทราบเป็นเราๆว่าคุณรับภาระมาจากใครคนหนึ่งล่อไปมอบให้ใครคนหนึ่งผมรู้ตัวคนทั้งสองที่กล่าวมาดีแล้วผมมาหาคุณคราวนี้มาในฐานะเพื่อนเก่าแก่แม้เป็นการรบกวนใจคุณอยู่บ้างแต่ก็ยังดีกว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งวันหนึ่งมาพบคุณเป็นทางการแล้ววันนั้นจะช่วยตัวเองอะไรได้หนีความร้อนใจไม่พ้นแน่พ่อค้าใหญ่อย่างคุณคงไม่อยากเสี่ยงกับการเสีย พ่อค้าใหญ่อย่างคุณคงไม่อยากเสี่ยงกับการเสียชื่อเสียงผมเองก็รับรองไม่ได้มันจะร้ายแรงเพียงใดคุณพูดน่ากลัวเหลือเกินเสียเม้งพึมพำในลำคอแล้วพยายามจะยิ้มแต่เขาก็ทิ้งรอยร้อนใจไม่หลุดไปจากแววตาและใบหน้า ก็ลองคิดดูแล้วกันศรแผลงว่านล้อมต่อไป ถ้าผมไม่ทราบว่าคุณพัวพันกับบุษราคำในระยะหนึ่งแล้วเรื่องอะไรผมจะมาถามคุณอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ด้วยเหตุผลข้อนี้เองทำให้พ่อค้าใหญ่จำนนเขาจิบเบียร์จุดบุหรี่สูบพร้อมพิงพนักเก้าอี้ เอาละเมื่อมากันอย่างเพื่อนฝูงแล้วมีเหตุผลดีผมก็เชื่อคุณยังเป็นสหายที่ดีของผมงั้นผมจะเล่าให้คุณฟังว่ายายบุษราคำคนนี้เล่นงานใครต่อใครให้ลุกเป็นไฟอย่างไรมาแล้วบ้างเอาเฉพาะที่เกี่ยวกับผมและเพื่อนผมก็แล้วกันผมก็ต้องการเท่านั้นคุณเสีย ผมไม่รู้จักบุษราคำมาก่อนเลยนี่เป็นความสัตย์จริงเขาติดต่อกับอาหมิงหรือนายมิงครับคุณรู้ดีกว่าผมเสียแล้วเชิญต่อไปอาหมิงหรือนายมิงคนนี้เป็นใครกัน ดวงตายิบหยี่ของเสียเม้งเหลือบผ่านใบหน้าศรแผลงไปอย่างระแวงแคลงใจแล้วเขาก็ตัดสินใจเล่า อาหมิงอยู่ร้านฟ้า อาหมิงอยู่ร้านยี่ห้อหมิงฝ่าที่แรกเป็นร้านขายรองเท้าร้านเขาอยู่สี่พระยาครับคุณนึกออกแล้วสิคุณศรแผลง ศรแผลงพยักหน้าช้าๆ เขาทำมาค้าขายขาดทุนเรื่อยไปแต่แม้ว่าจะมีเงินมากเขาก็ให้มันหมดไปด้วยการพนันและเที่ยวไนท์คลับเมียเขาก็เจ็บออดแอดแอดต่อมาเขาก็พบบุษราคำเข้าอาหมิงรักหล่อนมากบุษราคำทำให้เขาหยุดการตะเวนล่าผู้หญิงตามไนท์คลับในตอนกลางคืนทำให้เขาหยุดการเล่นการพนันเขาเกื้อกูลหล่อนเป็นอันดีต่อมาเมียเขาก็ตายเขาคงดีใจมากในการที่จะรับเอาบุษราคำไปอยู่กินอย่างออกหน้าออกตาแต่การค้าที่ขาดทุนเกือบย่อยยับกำลังทำให้เขากลายเป็นคนล้มละลาย แต่การค้าที่ขาดทุนเกือบย่อยยับก็กำลังทำให้เขากลายเป็นคนล้มละลาย แต่การค้าที่เกิดเออ แต่การค้าที่ขาดทุนเกือบย่อยยับก็กำลังทำให้เขากลายเป็นคนล้มละลายพอดีอาหมิงไปพบผู้หญิงลูกจีนเข้าคนหนึ่งสวยไหม แม้จะสวยแต่ก็สู้ความสวยบุษราคำไม่ได้หรอกครับคุณศรแผงแต่อะไรมันไม่สำคัญเท่าผู้หญิงคนนี้เป็นทายาทคนเดียวของเศรษฐีเจ้าของโรงแรมภัตตาคารมีตึกแถวมากมายก่ายกองเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่เสียด้วยเท่านี้ก็พอทายได้แล้วอาหมิงต้องเลือกผู้หญิงคนนี้เพื่อกู้ฐานะเขาไว้พ้นจากความล่มจมในที่สุดเขาก็แต่งงานกันหมิงก็กลายเป็นเจ้าของร้านค้าสี่คูหาสั่งสินค้าสำเร็จรูปจากฮ่องกงกิจการค้าเขารุ่งเรืองอย่างรวดเร็วแล้วบุษราคำหมิงเล่าให้ฟังว่าเขาตกลงกับบุษราคำแล้วโดยหล่อนเองก็เห็นใจในฐานะที่เกือบไม่มีอะไรเหลือติดตัวหมิงเลยสัญญาว่าเขาจะส่งเสียรักใคร่หล่อนเหมือนอย่างเดิมและก็เป็นความจริงทั้งสองยังรอบติดต่อกันอยู่เมียของหมิงเป็นผู้หญิงขี้หึงอย่างวายร้ายส่วนกิจการที่หมิงดำเนินอยู่นั้นแท้จริงก็อยู่ภายใต้การอำนวยการของเมียเขาทั้งหมดหมิงว่าถ้าวันใดเมียเขาจับได้ว่าเขามีเมียลับหรือเมียเก็บไว้ที่ไหนเมื่อนั้นเขาจะเหลือแต่ตัวครั้นแล้วจู่ๆบุษราคำก็ยื่นคำขาดว่าหล่อนต้องการเงินก้อนหนึ่งมันมากเกินเงินเรือนพันบาทที่หมิงพอหามาได้ง่ายๆเงินเรือนหมื่นจะทำให้เมียเขาเกิดสงสัยได้แต่ในที่สุดหมิงก็หามาจนได้เรื่องยังไม่เสร็จพักใหญ่บุษราคำก็ต้องการเงินอีกถ้าไม่ให้เราศรแผงถามขึ้นถ้าไม่ให้ <laughs> ถ้าไม่ให้ก็เสร็จกันเท่านั้นเองภาพถ่ายในลักษณะต่างๆที่ชายหาดภาพที่ตะกองกอดกันในบังกะโลภาพที่นั่งตักป้อนเหล้ากันที่สนามหญ้าและบรรดาจดหมายที่หมิงเขียนไปถึงล้วนแล้วแต่ลงวันที่ภายหลังแต่งงานกับเมียใหม่แล้วทั้งนั้นล้วนแล้วแต่จะทำลายหมิงให้ย่อยยับไปได้เท่านั้นเองเขาจึงมาหาผมเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังอย่างละเอียดผมคิดว่าผมพอช่วยเขาได้เมื่อทราบว่าบุษราคำชอบการแสดงมีความใฝ่ฝันที่จะได้เป็นนางเอกภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงซึ่งความจริงเมื่อผมเห็นหล่อนเป็นครั้งแรกก็เห็นได้ชัดว่านางเอกภาพยนตร์หลายต่อหลายคนยังทำอะไรบุษราคำไม่ได้วันนั้นเป็นวันแรกที่หมิงส่งหล่อนมาหาผมผมก็หว่านล้อมให้หล่อนเข้าใจว่าการทำให้ผัวเมียเกิดแตกแยกหักกันหล่อนจะไม่ได้อะไรเลยหมิงจะกลายเป็นคนไม่มีอะไรติดตัวขอให้เลิกกับหมิงเสียผมจะหาทางสนับสนุนให้หล่อนเป็นดาราภาพยนตร์และในระหว่างที่ยังไม่ได้ถ่ายทำผมก็จะให้งานหล่อนทำคือเป็นคนขายของหน้าร้านต่อมาหมิงให้เงินหล่อนอีกก้อนหนึ่งก็พอดีผมทราบว่าเสี่ยหลีซึ่งแต่ก่อนก็ยากจนเคยมาขอเงินทองผมใช้เสมอๆเริ่มจะรุ่งเรืองในการทำภาพยนตร์ผมเลยฝากฝังให้แม้จะได้ค่าจ้างถูกหน่อยแต่ผมก็ให้สติบุษราคำไปว่าให้อดทนเอาให้ภาพเราในฐานะนางเอกออกไปให้ประชาชนเห็นความสวยความสามารถของเราเสียก่อนแล้วหลังจากนั้นชื่อเสียงเงินทองจะหลั่งไหลมาเองบุษราคำก็ตกลงแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไปถ่ายทำกันที่ฮ่องกงแต่แล้วยังไงก็ไม่ทราบปรากฏล้มเหลวเกิดการหักหลังกันขึ้นระหว่างเซหลีกับบุษราคำเหรอครับก็ว่าอย่างนั้นแหละครับคุณได้พบบุษราคำหรือยังผมหมายถึงว่าหลังจากหล่อนมาจากฮ่องกงแล้วไม่ได้พบหน้าเลยครับแต่มีการติดต่อกันทางโทรศัพท์โดยหล่อนเป็นฝ่ายโทรมาบุษราคำพูดเข้าเขาพอจะเชื่อได้ว่าเป็นความจริงว่าเจ้าหลีพยายามให้หล่อนเป็นนางบำเรอหมอด้วยซึ่งเป็นการนอกลู่นอกทางข้อตกลงหล่อนจึงต้องแยกทางเดินผมค่อนข้างเชื่อนะเพราะนิสัยหลีเป็นคนเช่นนั้นจริงๆสิด้วยแล้วภาพยนตร์เรื่องนั้นทำยังไงต่อไปครับ เสียเม้งแบมือทั้งสองข้างออกผายกว้างก็เจ๊งหลีกลับเมืองไทยหมดไปมากโขนี่คือเรื่องทั้งหมดที่ผมรู้จักหรือเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ชื่อบุษราคำที่นี้คุณศรแผงจะเล่าให้ผมฟังบ้างได้ไหมล่ะครับว่ามันเรื่องอะไรกันมันเกี่ยวพันมาถึงผมอย่างไร บุษราคำไปพัวพันกับชายคนหนึ่งซึ่งบังเอิญเป็นเพื่อนผมแล้วจู่ๆหล่อนก็หายไป อ๋อหมายความว่าเขารักหล่อนเข้าให้แล้วเหมือนกันเหรอครับศรแผงรินเบียร์จากขวดใหม่ที่คนใช้ชาวจีนนำมาให้พลางพึมพำ ก็อาจเป็นเช่นนั้นละมั้งครับแต่เขาไม่ได้บอกอะไรผมมากนักนอกจากขอให้ผมติดตามหล่อนให้ทีเขากลัวว่าหล่อนอาจจะตายหรือมีอันตรายอะไรเกิดขึ้น <laughs> เสียเม้งหัวเราะในคอยังหมิ่นหยามไปถึงบุษราคำ มันคงเป็นกลอุบายหล่อนมากเสียกว่าอื่นใดข้อนี้ไม่มีใครรู้หรือหล่อนอาจกลับไปหาหมิงแล้วยอมให้หมิงเอาตัวไปเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ก็ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงล่ะครับเขาก็คงไม่ติดใจอะไรต่อไปแต่ทีนี้มันเกิดมาพัวพันกับผม บุษราคำกับคุณเหรอครับเปล่ามาจากใครคนหนึ่งที่มาก่อเรื่องที่ง่ายให้กลายเป็นยากทำให้ทนายความต้องกลายเป็นนักสืบโดยไม่จำเป็นคือมีคนเกิดอุตริโทรศัพท์ไปแบบคนลึกลับแล้วบอกผมว่าการติดตามค้นหาบุษราคำไม่มีประโยชน์อะไรเพราะบัดนี้เจ้าหล่อนอาจไปนอนใต้ก้นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ได้ เสียเม้งลืมตาโพลงนี่แปลว่าบุษราคำตายเสียแล้วเหรอครับใครจะไปรู้ได้ล่ะครับนอกจากคนที่รู้และกระทำแต่มันเรื่องอะไรที่จะโทรมาบอกผมผมถือว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนอกเหนือไปจากการติดต่อกับลูกความผมเพราะเขาเสือกมาติดต่อผมเองแล้วแจ้งข่าวร้ายแล้วคุณจะทำยังไงคุณคิดว่าผมควรทำอย่างไร <laughs> นายห้างใหญ่หัวเราะพลางยักไหล่ผมจะไปรู้ได้ยังไงเล่าผมยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องตลกหรือจริงจังแค่ไหนหากจะเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ทราบเป็นทางการผมก็จำต้องหาหลักฐานในส่วนที่ผมได้มาในหมิงก็ดีเซียหลีก็ดีรวมทั้งคุณด้วยตอนนั้นก็จะปรากฏข่าวหลาในหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ชิบหายอะสิผมชิบหายอาหมิงถูกเฉดเซียหลีเดือดร้อนอะไรกันคนหน้าด้านแบบนั้นคนเดียวแต่ทีนี้ผมก็ดีหมิงก็ดีจะเดือดร้อนด้วยเรื่องอะไรล่ะครับก็หลักฐานการติดต่อกับคุณหลักฐานทางเอกสารแสดงความสัมพันธ์ชู้สาวระหว่างหมิงกับบุษราคำงั้นชิบหายแน่ชิบหายจริงๆนี่แปลว่าแปลว่าถ้าบุษราคำหายไปจริงๆหรือตายไปจริงๆผมกับหมิงคงไม่รอดเรื่องวุ่นวายคุณว่าผมทำอย่างไรดีผมเองก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าตัวผมเองจะทำอย่างไรดี เสียเม้งเต็มไปด้วยความกระวนกระวายใจปากพึมพำบ่นถึงสาเหตุที่จะทำให้ตนเสียชื่อเสียงครูใหญ่ก็ได้ความคิดออกมาเอางี้เถอะครับคุณศรแผงนี่เป็นความคิดของผมนะคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ก็โปรดใคร่ครวญไต่ตองซะก่อนตอนนี้แปลว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนบ่งชัดลงไปว่าบุษราคำตายหรือหลบหนีไปหรือใครมาลักตัวไปผมยินดีจ่ายค่าป่วยการให้แก่คุณอย่างจุใจขอให้คุณพยายามติดตามบุษราคำให้จงได้และหากเราค้นพบว่าหล่อนเล่นลูกไม้ก็เป็นอันพับไปเรายอมเสียเงินเป็นก้อนสุดท้ายเพื่อแลกเปลี่ยนกับเอกสารการติดต่อของหมิงกับผมที่มีต่อหล่อนพร้อมกันนั้นจะให้หล่อนทำสัญญาไว้เป็นหลักฐานว่าจะไม่คิดเล่นงานหักหลังเราซึ่งสัญญานี้ผมจะมอบให้คุณเป็นคนทำข้อสำคัญขอให้รู้ว่าหล่อนหลบหน้าไปด้วยเล่ห์เพทุบายหรือใครลักพาตัวหล่อนไปหรือว่าหล่อนตายเสียแล้วขอบคุณครับแต่ทีนี้จะมีอะไรให้คุณสงสัยบ้างไหมว่าถ้าหล่อนอาจตายหรือหล่อนอาจถูกลักพาตัวไปใครจะเป็นผู้ทำการนี้ผมไม่ทราบเขาตอบเร็ว เรื่องหนึ่งล่ะทีนี้หากหลบหนีไปเพื่อจะวางแผนเล่นงานใครสักคนมิงสหายของคุณคงรู้ดีว่าหล่อนมีแผนอย่างไรและเคยทำกับเขาอย่างไรหล่อนเคยขู่เข็นเอาเงินคุณหรือมิงอีกหรือเปล่าหลังจากที่หล่อนกลับมาจากฮ่องกงแล้ว ไม่นะเปล่าเลยครับเราไม่ได้พบกันเสียด้วยนอกจากหล่อนเป็นฝ่ายโทรศัพท์มาหาผมว่าแต่สหายคุณเถอะครับจะเป็นคนรับบาปเนื่องมาแต่การกระทำของหล่อนสหายผมคงไม่สะดุ้งสะเทือนในข้อนี้หรอกเพราะเขาไม่ทิ้งหลักฐานอะไรให้หล่อนแบล็กเมลได้มันเป็นเพียงแต่ว่าเขามีเยื่อใยต่อหล่อนบ้างอยากรู้แน่ว่าหล่อนหายไปไหนส่วนจะตายหรือถูกใครลักพาตัวไปนั่นเป็นเรื่องตำรวจไม่ใช่เรื่องของผมผมคงตกหนักที่เกิดไปพัวพันเข้าทีนี้คุณไปได้หลักฐานมาจากไหนแล้วครับว่าผมกับอามิงไปพัวพันหลักฐานอะไรคุณเสียศรแผงพูดเสียงหนักแน่นแม้นคุณเสนอตัวเข้ามาว่าจ้างให้ผมติดตามหาผู้หญิงคนนั้นก็ตามแต่เรื่องหลักฐานเช่นนั้นผมก็ไม่อาจบอกคุณได้ถ้าคุณจ้างให้ผมทำเพียงแต่ติดตามหาตัวบุษราคำให้เพื่อจะแน่ชัดลงไปว่าหล่อนสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นเองหรือมีใครทำให้หล่อนตกอยู่ในฐานะอย่างใดอย่างหนึ่งพร้อมทั้งให้สัญญาทำหลักฐานป้องกันไม่ให้หล่อนหักหลังในมิงกับคุณผมจะทำให้ ผมอยากรู้เหลือเกินเสียเม้งพึมพำผมเห็นใจคุณแต่ก็เสียใจที่ไม่อาจให้คุณรู้อะไรมากกว่านี้ได้หวังว่าคุณคงเห็นใจผมดีเสียเม้งพยักหน้าครับครับเอาแค่รู้แน่ว่าหล่อนอยู่ในฐานะอย่างไรตายหรืออยู่ได้ตัวมาตามสัญญาเท่านั้นผมพอใจแล้วส่วนค่าป่วยการของคุณเดี๋ยวผมจ่ายเดี๋ยวนี้